บ่ได้
ฟัง
อยากล้างของ
เขาเราจะพันหัวมันอยู่นี่
แล้วลักไปอีก
โอ
บ่เรา
้
ได้มือหนึ่งมือสองมันลักไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
อีต้นลูกกันแล้วเนาะบางเทื่อกลางค่ำกลางคืนเนาะ
ทนแต่บัดลูกมันบัดบ่ไปมันอยากไปบัดหิวข้าว
เออเด็ก
ลูกก็ได้
แม่บอก
น้อยมันบ่ไปเด้เนาะ
มันบ่ไป
ถ้าไปได้กินน่ะมันสิยามเด็กน้อยเนาะ
มันก็ลึงแล้วเนาะ
เออ
คอยถามมันว่าเป็นหยังอ่อนมึงอ้อยมึงบ่ไปนะแม่มึงไปบ่เจออยากให้จะกินข้าวแม่บ่ชวนพามาก็ดึก
มันติดนะนอนกินนอน
มืดดึกดื่นเที่ยงคืน
อ่
อืม
บางเทื่อ9 โมง 10 โมงมันจะได้
า
10 โมง
มา
โห
เจ้าสิหานบอกคือเฮาย่านแล้วมานำทาง
แต่ละเทื่อ
ย้านแล้ว
อืม
ลูกพอจะกินข้าวพอจะนอน
ลูกก็อยากกินข้าวแล้วเนาะอยากนอนแล้ว9 โมง 10 โมง
แม่นแหละบางเทื่อนอนอยู่หั่นมันปลุกเอาแม่บ่จักมา
แม่เพิ่นเมื่อยเว้าเราคันเว้าหลายมันไปได้เฮ็ดใส่เรา
อื ม
เราก็จักสิเว้าแนวใดสิว่าแนวใด
บ่เว้า
เออ
ตามภาระเนาะปล่อยไป
อิงตามปล่อยมันไปตามใจมันเราอะเมื่อยเว้าเลย
แล้วแต่กรรมเนาะแล้วแต่เวรแต่กรรมผู้ใดก็ได้บอกบ่ฟัง
แม่น บ่แม่นว่าบ่บอกนะบอกครูคำเข้าเราก็ได้ บอกเมื่อเช้านี่ฟังอยู่จะหัก
อ้ายน่ะก็บอก
สิฮือก็บ่อื้อสิอื้อก็บ่อื้อได้
อ้ายว่าเฮ้ยบ่ได้มึงสิพาลูกมานอนมา
เออ
หายแล้วเพิ่น อ้ายหายก็ไปบ่ใต้ฮอดไผได้ไปเมื่ออ้อย
เออ
ก็มันฮือมันอื้อใครอยู่ดอก
ปากหาย แม่น่ะใต้ให้
เขาเว้าแล้วก็ซื่อๆอยู่มือตาบุงเมาเมาดอก
เออ เออ
อืม มันตาเบิ่ง
เขาว่าจะว่า
มันเดียวหั่นแหละย่อมมันไปบ่อยู่
ไปซื้อเนาะ
เขามาว่ามันเขาว่าเฮายาแล้วเฮาบ่ไปมันก็บ่ได้ว่าบ่ได้ว่ามีแต่เราพังอยู่นะ
หากบ่ปากเนาะ
เฮาบ่ปาก
มันบ่ปากเลยโว้ย
เว้า
สำบายดีสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเนาะ โต โฮกไปพร้อมไปพี่น้องพ่อน้องแพทย์ก็ได้ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ลุยเวียกหนัก ตื่นไปไถนาตั้งแต่เช้าๆพู้นพี่น้องแต่ละมื้อเนาะเพื่อว่าสิออกมาถ่ายทำ ถ่ายคลิปถ่ายทำไปเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเราต้อง เฮ็ดเวียกเราก็เฮ็ดนะพี่น้องกะไถ กลับเมื่อเราก็ลกกะลกหยังหรือว่าลำนาแดงอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าสู้ทนช่วงนี้ก็ได้กับหน้าเวียกต้อนรับหน้าเวียก หน้าฝนถือว่าลำบากมื้อนี้ก็มาหาสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะบ้านโพนสว่างพี่น้องเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะมาหาสาวแตงอ่อนก็คือ เอาเสื่อมาซอยบ่าวจ้อยพี่น้องเนาะหรือว่าที่นอนภาษาบ้านเราก็เอิ้นเสื่อ เอาที่นอนมาซอยเพิ่นเพิ่นเอามาบ่ได้มาบ่เบิดพี่น้องเนาะมาซอยกัน พี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวจ้อยเนาะจักเพิ่นสิให้ไว้ใส่ละที่นอนนี่ก็ได้ ไปพี่น้องเข้าไป หาบ่าวจ้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิให้ไว้ใส่พี่น้องเอ้ยไป และพี่น้องเอ้ยเสื่อที่นอนเอามาซอยบ่าวจ้อย ไปสิไปส่งอยู่เรือนสาวแตงอ่อนพุ่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องไปนำกันทางไปเฮือนสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะ โอ้โหโย อ้าวไปทางไหนเด้นี่ บ่จ้อย
นะ
ไว้ใช้เสื้อนี่
มาพี่มาฝากไว้ก่อนถ้าได้งอนบ่อยู่
โอ้มาขายให้ข่อยแม่นี่
ขายให้นะ
แล้วเราไปขายก็ไปจัง
ฮะโตพุ่น สาวแตงอ่อนไปใช้บ่จ้อย
สาวแตงอ่อนไปดับนา
สบายดีสบายดี
เราบ่อยู่ถ้าบ่เห็น
มาบ่ทันเนาะจะมาสวยเนาะ
ยังบ่ทันพุ่น
ก็บ่จ้อย
ไปแต่เด็กกูจัก
แต่6 โมงพอแล้ว
ไปลำหน้านะ
โอ้
เอา
ที่นอนไว้ผากไว้นำ น้าสาวเรานี่แหละ
โอ้โดย
เราได้ที่นอนได้นี่
เรื่องอะไร
เนาะ
ที่นอนของ สาวแตงอ่อนกับลูกสาวเล่าเนาะ
แม่นคนละพื้น
ป้าโต
งามมา
คนละพื้น
งามมาลีใด
ไหมตู้
งามเนาะ
นะ
เลือกถือลีจังว่า
อยากได้เด้เนาะ
ยังได้พอกัน
เลือก
สีฟ้ากับสีเขียว
โอ้โต
พอกันซื้อให้ไปชื่อนึกออกมาจาก
เออ
บ่จ้อยได้ยังนะ
ซีนไว้
ได้ซีนได้เนื้ออีก
สร้าง
เชื่อ
ป
เนื้อปลา
เนื้อ
ซี
ปลา
ลา
น2 โลปลา2 โลซื้อมาน่ะปันกันแต่งกำลังแตงอ่อนนั่นล่ะให้เพิ่นว่าให้
โอ้
เพิ่นบ่อยู่ซะ
ช่างแหน่เพิ่นว่า
เลยคนละ2 โลเนาะ
โดยคนละ2 โล ก็ว่าสิชุมกันกินแหละมื้อนี้ว่า
เพิ่นไปเลย
เลย
อะไรอีกอย่างนึงชอบมาก็สรุปเพิ่นว่าสรุปเพื่อนแน่เพื่อนแล้วนี่เพิ่นว่า
เอ อ สรุปเพื่อน
สรุปเพื่อนใหม่ หากเห็นพุทธเจ้าเพิ่นบัดไปซะตื่นมา
เพื่อนใหม่
งามบัดนี่เนาะป๊
งามนะ
โอ้เขาก็ยังว่าคักเลย
าดเถอะ คัก
คันใส่
เขาเฮือนน้อย
คักคัก
คันว่าจบดีแน่คันว่าเพิ่น
นี่ บ่คำ
จบดีแน่
เฮือนเวลานี่ให้งามกว่านี้เขาว่าเฮ็ดนั่นน่ะ
ได้ใส่สลาแอม เอาพาออกให้งามเขาเว้านะเว้ากัน้คืนนี่
โอ
เว้าพื้น
กับลูกเคย
โอ้เห็นคักเลยแล้วใส่โซล่าแอมเบิด
เออ คันจบเจือเนาะคันนางแตงอ่อนจบเจือ
แม่น
แม่นแม่น
เพราะหักแต่ว่าสำนั้นก็อยู่ได้โดนเติบอยู่เนาะ
พออยู่ได้อยู่โดนได้อยู่
ให้มันขาดก่อนเพิ่นว่า
อยู่ได้อยู่
มันกว้างได้
เด้อได้หลายปีก่อน
กว้างได้นี่กว้างได้นี่
ได้จะดอก อันนี้ก็
กว้างคักอันนั้น
เผื่อโอ้ยเผื่อพาได้สิเฮียนได้จะดอก
คอยบอกเพิ่นว่า
4-5 ปี
เอาดินมาถม ขุดคลองลง น้ำบ่ให้ไหลเข้าข้างล่าง
นั่นแหละให้น้ำมันไหลออกไปเนาะ
คอยบอกเพิ่นน่ะจักเพิ่นสิว่าได้ไดแหละ
โอ้ คักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยให้จับแตงอ่อนบัดเราเฮ็ด
ก็คักยังเขาก็ยังเบิ่งเขาก็ยังว่าคัก
คักได้มันกว้างได้บัดนี้
ไปต่อมาก็เอิงเติงเถอะเนาะ
กว้างกว้างโล่งละ ตอนตะกี้
เออ
กว้างได้
คือว่าหอมๆเนาะตอน
แต่กี้กว้างหอม
พ่อเฒ่าสุนทรเราอยู่เนาะ
บ่แล้วเฮือนหลังเก่านี่หอมแล้วนี่
เฮือนเรายับมาพี่เนาะเฮือนตะกี้
แม่น
อันเฮือนเรา
ที่ก็คือว่า
นี่แหละ
ขุดกกระถินนี่เด้ตะกี้ว่าเอาไปพุ่นบัด
บ่ได้โล่ง คือบ่ได้โล่งในเฮือนตะกี้กะที่อันพื้นที่ก็บ่ได้โล่งเนาะ
บ่ได้โล่งปานใด
บ่
บัดนี้คือว่าโล่งคือว่ากว้าง
ลงแล้วละย้ายไปทางนั้นนี่
เออ
มันกว้างน้ำยายตะกี้บัดอยู่ทางนี้บ่คือหอม
ตะกี้ไปอยู่ทางนี้
มันมีหญ้า
อือๆๆ
กี้มันมาอยู่เฮือน
มียุงหลายเนาะเมื่อก่อนบ่ได้ทาง
แม่น
เอาไปถูก
แต่ป่านี่แต่ก็ตะกี้ก็เราปลูกอันนั้นน่ะคอยนี่แหละทาง
อืม
แล้วบัด ไผก็บ่อยากทางมันหกไผก็บ่อยากเข้าเบิ่งเขาว่าเขาสิเฮ็ด ตอนนั้น
ตอนเราโซ
เราโชว์หั่นเด้เขาว่าเอาไว้ไปชังอันนี้เราก็
โอ้
มันสิปลูกไปชังได้มันสิกินไปชังได้มีแต่เครือก็ลื้อที่หมด
มันจะได้แปล
ไผก็บ่กล้าจะเข้าไผก็ย้าน
เออ
เบิ่งว่าข้อยสิทางเบิดกกตัวหอกตัวแห่ข้อยทาง ไผบ่เฮ็ดข้อยเฮ็ด มันแล้วแปะนอกแปะนอกแล้ว
เออเติดเนาะ
มืดขึ้นมาบาดนี่
อืม
อืม
มันหกไผก็บ่อยากเข้าแล้วตะกี้มีแต่ทางเราล้มแต่ทางเราเข้าคือทางโน้นแต่เราอยู่ได้
โอ้ แม่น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 
แม่นแล้ว
ไปใกล้บ่ได้ได้เฮือนเราตะกี้ได้แต่เราอยู่
แต่เรายัง
อ๋อ
เราเป็นคน
แต่เราเป็นคนโธ่
อืม
ไผไปใกล้เรา ห้องใช่แล้วเนาะ
มีแต่ พวกอินทรีแล้วเข้าได้เขาเบาบอส
ถ้าคันหัวลูกหลานก็ยาก
เบาอันปดี
อืม
คอยบ่ช้าแล้วดอกกูจักไอ้ใส่เราน่ะเราจะว่าได้ก็อย่าเฉย
โดย อย่าเล่าเนาะ
อย่าเล่า
ว่าตามเราเอาเนาะ
แล้วตามเราว่า
ตอน
ตอน
แต่เราอยู่เอา
แม่นแต่เราเป็น
อืม
แต่เรายังเป็นคน
คน
อืม
ขนาดเราว่า
ค่ำพุ่นแล้วสาวแตงอ่อนมาเนาะ
โอ้ย4 โมง
4 โมง5โมงพุ่นแหล้ว
4-5 โมง
เขาเลิก4 โมง4 โมงครึ่งก็ฮอด
อืม
เขาว่า
4 โมง 4 โมงครึ่งพุ่นเด้ มีแต่ใส่ตู้ไว้แล้วซีนก็ได้เนาะ
ว่างก็
ใส่ตู้ไว้นะ
แม่นใส่ตู้ไว้เพิ่นนะ
ซ่อนไว้
ใส่ตู้เย็นไว้ไอ้ซั่นนี่โอ้ยมันบ่นั่นเด้
บ่ได้นะ
ชาวคือว่าเว้ากันกับว่าจอยว่าเพิ่นว่าสิสรุปแล้วมื้อนี้สิสรุปกัน
ใส่ตู้
เออ
เว้ากันเด้แต่ว่าจอยบอกเราแล้วเราก็บอกคืนนี่นะ
สรุปกัน จ่ายเงินเลยบ่มื้อนี้น่ะจ่ายเงินค่าสร้างเลยบ่มื้อนี้
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วเพราะว่า
จ่ายแล้ว
อืม
จ่ายแต่วานนี่เด้แต่คืนนี่พุ่นแหละ
โอ้จวดจ้าดอะไรเนาะ
จ่ายแต่คืนนี่พุ่น
ช่างก็เมื่อเช้าแต่5 โมง
สะ โอ้เมื่อเพิ่นหลับหน้าบ่
เพิ่นเขาเหตุการณ์นี่
เพิ่น เมียเพิ่นเข้าเวียก
เมียเพิ่นเหตุการณ์อยู่ละเก้า
โอ
ขาด้งานช่องมือ
สองมื้อบัดผัวบัดเฮ็ดงานทางนี้
ไปช่วยพ่อ โดย
<laughs>
มาทีนี้ไปช่วยพ่อซะก่อนมันบ่มี
มาซอยพอทางนี้
เออ
ผู้ช่วยเด้จ้ะ
อืม
ตะกี้ว่า
ลูกเขยบ่หรือว่า
ลูกเขย
ลูกเคย
ลูกเขย
ลูกสาว
ลูกเขยลูกสาว
มาเยี่ย แต่บี้มาเยี่ยมมันเพิ่นมาเยี่ยมแม่เด้แม่เขาชะโลมแล้ว
เขาสโลมมื้อนั้นน่ะ
อ๋อโดยโดยโดย
อยู่เลย
บ่มีผู้จับผู้บายแล้วเฮ็ดซอยพ่อ
โอ้
มันกระเทินเลยเพิ่นว่าแล้วเฮ็ด
พอได้ซื้อเนาะ
พอได้ชื่อ
เล็กๆพอได้ซื้อ
แม่น
เพิ่นก็เมื่อตั้งแต่5 โมงพุ่นแต่เช้าพู้น
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
นึ่งข้าวให้กับมื้อยังบ่ทันเวียก
อืม
แม่นึ่งข้าวข้อยเพิ่นเมื่อยแล้วบ่ลึกตื่นชวายังบ่เห็นแตงอ่อนไปยังว่าเพิ่น
ยันเมียเพิ่นบ่ทันเวียก
ตื่นมาอ้าวแตงอ่อนมันอยู่บ่
อืม เราเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานบ่
ไปได้แล้ว
แล้วก็
งานละเก้าเฮ็ดแบบ
งานแล้วก็
เออโรงงานหยังเข้าแต่เช้าบ่
เขา7 โมงครึ่ง
เข้า7โมงครึ่งบ่เพิ่นเอา
เพื่อเมื่อเนาะ
แม่น
เดินทาง
เมื่อฮอดพุ่นก็6โมงเด้
โอ้แม่นเลย
เพิ่นฮอดจะ
เพื่อเดินทางเนาะ
แม่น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 
ทางบ้านเพิ่นน่ะอยู่หนองผือ
โอ้บ้านหนองผือ
บ้านหนองผือ
บ้านลูกเคยน่ะน้องคือ
โอ้
หนองผืออยู่หลัก
ไกลเติบ เนาะ
โอ้ไกลเติบจังว่าแต่บ้านนี่ไปบ่แม่น
โอ้เติบหนึ่งแล้ว
50-60 ลักคุณบ่เพื่อฮอดสวรรค์
แม่แล้ว
ขึ้นแล้วเนาะ ไกลเติบเด้
ค่อยพูดคือเที่ยวดุนี่ค่อยว่าคือบ่ไกลบ่ปานใด
ยก
ไกล
ไปสวรรค์
ไปเที่ยวคู่มือ
บ่
คือไกลใกล้ๆนึง
เสียมือไปเทื่อหนึ่งเสียเลือดไปเทื่อหนึ่ง
แบบ แบบเราเคยไปเคยมามันก็
แม่
แม่น
คือใกล้
จะเที่ยวรู้เนาะ
เที่ยวดุอะไรบางเทื่อเดือนหนึ่งสองเทื่อ
เออ
ถ้าเราบ่เคยไปนี่ห้วยว่ำว่ำก็บ่ฮอดจักเทื่อ
เราบ่เคยไปโดนๆไปเทื่อหนึ่งคือว่า
ว้าวก็
คือนานฮอดแท้นะ
แม่นแน่เขาบ่เคยไปก็คือเที่ยวเลยคือจังว่า
คือไกล
ก็บ่ไกลปานใดนะ
เออ
อืม
บ่เราเคยไปเลยจ้ะเคยเที่ยวดุ
บอกกันจำจะไปได้ก็ไป ไม่จักสิว่า
จักสิเฮ็ดแนวใดเขาก็บ่จักแน่ว่า
แม่เราเองก็ยังบอกบ่ได้
บ่แม่นแต่ว่าแม่เราบอกไผก็บอกเราเราก็ยังบ่ฟัง
อ้าย ก็ยังบอก
ชาวแตงอ่อนนี่นะ
อ้อ
แม่น
อืม
เพราะว่าบ่มีเวียกก็นอนเล่นอยู่ในเฮือนหั่น
ทางยะ
ดำนาเนี่ยมันนึก พอจะได้บ่มันหลุดเมื่อยแท้แดด
กลางเว้นยังว่ากลางเว้นกลาง
ทางหญ้าทางโยง
แฮง
คืน
ในเฮือนก็ได้รู้เนาะ
กลางคืน
เอ้านี่เราก็ไปรับจ้างนี่
อืมไปแม่นอยู่
รับจ้างหาเงินเรา
แม่นอยู่ดอกรับจ้างก็มันสิพอเท่าใด
บ่ได้กันไปกลางคืนนั่น ลูกนั่นคอยทางไหนลูกมันไปได้
ตอนคืน
อืม
โอ้
ตอนคืนก็ไปเดี๋ยวนี้
ไปได้
ไปแล้วบ่แล้วเฮือนเสี่ยวพุ่นน่ะ
อ่ะไป
เพื่อน
อืม
หาเสี่ยวเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
มันเคยเพื่อนมันเคยไป
บ่อนมันเคยไปพุ่นน่ะ
เอาแล้ว
บ่ได้ไปตอนเช้าก็กลางคืนลักไปกลางคืน
ป้าติดโตสาวแตงอ่อน
เฮ็ดได้ซะ
ลูกก็นั่งท่ามันเทื่อนอนในนี้
มึงเที่ยวมาอยู่นี้
เปิ้ลูกคอยทางหาอยู่
บ่ไปได้ลูกค่ะบ่ไปนำแม่ได้
อืม
อยาก
ป้าไปจ่ายดีต้นลูกเนาะ
อยู่นำแม่เฒ่าบางเทื่ออยู่นำแม่เฒ่าอยู่เฮือนค่อยนี้
เทื่อยัง บ่ได้กินข้าวกินน้ำก็กินน้ำแม่เฒ่านี่แหละ
แม่เฒ่าอยู่นี่
โอ้สร้างว่าแท้สาวแตงอ่อนเนาะ
แม่เฒ่าก็จักสิว่านะผู้แม่เราก็
ฝนตกก็ไปได้ ฝนตกก็ไป
เออ ฝนตกก็ไป
โอ้
ไป
เราเป็นคนที่
โต
แม่ยังบอกบ่ได้นะ
ไป
แล้วเอาเราไปยังเฮือนเสี่ยวเลย
มันจะ
ไปเลย
จักแล้วไปเล่นอยู่ในตามประชาเขาเนี่ยไปก็นั่งเฝ้าก็อยากกินข้าวแล้วก็มา
ไปดิ้นซื่อๆนี่นะ เออ อ่า
บ่แม่นสิกินข้าวกินข้าว
แม่เขาสิให้กินข้าวกินน้ำได้
ที่ไปซ้ำนั่นเนาะไปเล่นคือว่าติดแท้เนาะ
คิดนะ
กว่าเขาตั้งเขาเบิ่งเขาว่า
บัดหมู่มาอยู่บ่เฮือนเรา
ก็ฮอดต่างก็ฮอดเก่า
บ่ได้มาแล้วแต่ละแตกเรายังเขายังบ่ได้มาแต่ผัวเราตายนี่แล้วเขายังบ่ได้มา
ก็สิมาแต่ผัวเราตายยังบ่มา
อ๋อ
เออ
มันหนักใจนั่นแต่ว่าคอยเอาไปสั่งให้มันกินคอยว่า
มันนักเฮ็ดได้มันน่ะคือว่าติดกระดักกระดอแท้
คอยเอาไปสั่งให้มันกิน
ว่าติดแท้เนาะ
จังว่าเขาก็บ่จักเนี่ย
ว่าจะไปเบิ่งดอกไม้อยู่ได้มันเป็นนะได้
อืม อืมอืมอืม
เบิ่งลงดอกไม้เบิ่งมันเป็นได้คือติดขัดคือกัน
มันว่าคันบ่ได้ไปมื้อหนึ่งคือใจสิขาดนี่มันว่า
คิดอยู่มันว่าถามมันได้
อ้าว
มันคิดอยู่ในหลัก
จ่อถามมันนะ
อืม
จ่อถามมันน่ะ
มันว่าคิดอยู่ใดมันว่าบ่ได้ไปกันจักมันเป็นได้มันว่าอยู่บ่ได้มันว่า
คือว่าคิดอยู่ในใจนี่คือจะไปเอาเหมาะ
อืม มัน
เออ
แบบว่าว้อยๆอย่างนี้นะ
คิดอยู่
ไกลบ่เฮือนเสียวเพิ่นแต่นี้ไป
อ้าว
เอ้า เห็นบ่อันเฮือนนั่น
ใช่
เนี่ยนะ
เฮือนแม่นางจอก
ที่แม่นางจอกต่อกันแล้วก็คือแม่นางจอก
ถึงหัวเฮือนแม่นางจอกดูดหน่อย
ข้อยบ่เคยเข้าไปได้
หมูจักเขานั่งจอกช้ำบัดนี่
เดี๋ยวคำ
จักว่าบ่จ้อย
บ่าบอดเรารู้จักไงดอกบ่าบอด
เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่เคยบ่รู้จัก
บ่บดหูอยู่
โอ
เฮือนเพิ่น
บ่บ้ด
แ
น่ะนะ
แล้วก็ไป
ถวเพื่อนพ่อน้องไม้น้องหยังนี่บ่
ผู้เราเอา แม่น
แถวนั้นแหละต่อกันไปนั่นแหละ
ต่อกันแล้วก็เฮือนแม่นางไม้น่ะ เฮือนพ่อ
เออ
อ๋อ
นางไม้น่ะ
ต่อกันไปส่งป่านั่นแหละ
โดยโดยโดย
วิทย์หันก็แม่นเฮือนนั่นพ่อนางจอกนั่นแหละ
อ๋อ
วิทย์เฮือนพ่อนางจอกก็แม่นเฮือนนั่นเชี่ยวเพิ่นนั่นแหละ
โอ้เฮือนบ่นัง
อ๋อ
อืม
ก็น้องพ่อนางจอกนั่นแหละน้องแม่เราน้องแม่นางจอก
โดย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 
ผู้เราเป็นเปียน่ะ
แม่แล้วก็บอกอยู่ได้บอกบ่ได้เฮ็ดได้แล้วบ่ยอมไม่ยอม
ลงเทื่อเราจะพันรถหัวพุ่นแม่น่ะคือได้มัน
บอกบ่ฟังเนาะบอกบ่ได้
บอกบ่ฟัง
จักล่าง
อืม
เขาเราจะพันหัวมันอยู่นี่
หัวมัน แล้วลักไปอีก
โอ
มาแล้ว
้
ได้มือหนึ่งมือสองมันลักไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
อืม
อีต้นลูกกันแล้วเนาะบางเทื่อกลางค่ำกลางคืนเนาะ
ต้นแต่บรรลุมันบ่ไปมันจะไปบ่หิวข้าว
เออเด็ก
ลูกก็ได้
แม่บอก
น้อยมันบ่ไปได้เนาะ
มันบ่ไป
ถ้าไปได้กินน่ะมันสิยามเด็กน้อยเนาะ
นะมันก็ลึงแล้วเนาะมัน
เออ
คอยถามมันว่าเป็นหยังอ่อนมึงอ่อยมึงบ่ไปนะแม่มึงไปบ่เจออยากให้จะกินข้าวแม่บ่ชวนพามาก็ดึก
ติดนะมามันมา
มืดดึกดื่นเที่ยงคืน
อืม
บางเทื่อ9 โมง 10 โมงมันจะได้
เออ
10 โมง
มา
โห
เจ้าสิหานบ่คือเฮาย่านแล้วมานำทาง
แต่ละเทื่อ
ย้าน
อืม
อืม
แล้ว
ลูกพอจะกินข้าวพอจะนอน
ลูกก็อยากกินข้าวแล้วเนาะอยากนอนแล้ว9 โมง10 โมง
แม่นแหละบางเทื่อนอนอยู่หั่นมันปลุกเอาแม่มันจะมา
แม่เพิ่นเมื่อยเว้าเราคันเว้าหลายมันบ่ได้เฮ็ดใส่เรา
อื ม
เราก็จักสิเว้าในไหนสิว่าในไหน
บ่เว้า
เออ
ตามภาระเนาะปล่อยไป
อืม
อิงตามปล่อยมันไปตามใจมันเราอะเมื่อยเว้าเลย
แล้วแต่กรรมเนาะแล้วแต่เวรแต่กรรมผู้ใดก็ได้
แม่น
อืม
บอกบ่ฟัง
บ่แม่นว่าบ่บอกนะบอกครูคำเข้าเราก็ได้
<laughs>
บอกเมื่อเช้านี่ฟังอยู่จะหัก
อ้ายน่ะก็บอก
จิฮือก็บ่อื้อสิอื้อก็บ่อื้อได้
อ้ายว่าเฮ้ยบ่ได้มึงสิพาลูกมานอนน่ะ
เออ
ฮ้ายได้เพิ่น
เออ
อ้ายฮ้ายก็ ไปบ่ใต้ฮอดไผได้ไปเมื่ออ้อย
<laughs>
เขามันฮือมันอื้อใครอยู่ดอก
อ้าย แม่น่ะใต้ให้
เขาเว้าแล้วก็ซื่อๆอยู่มือตาบุงเมาเมา
เออ เออ
อืม
เขาว่าจะว่า
มันตาเบิ่งไปซื้อเนาะ
มีแล้วน่ะย่อมันไปบ่อยู่
เขามาว่ามันเขาว่าเฮายาแล้วเฮาบ่ไปมันก็บ่ได้ว่าบ่ได้ว่ามีแต่เราพังอยู่นะ
หากบ่ปากเนาะ
เขาบ่ปาก
มันบ่ปากเลยโว้ย
เว้าหลายบัดนี้นี่ซ้ำได้บาดนี้
อ้าว
คำบอกหลายก็ได้
เว้าหลายก็ย่างนี้ครับนี่
อย่างนี้ซ้ำ
อ๋อ
ให้ซ้ำใด
แต่ว่าคันช้าคันว่าเราดูเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ให้เราเฮ็ดไป
โอ้เขาดูเห็ดในเฮือนตัวเองมันก็แปลนเมื่อน่ะ
อืม
ทางก็เมียนหมู่หันน้ำบอนทางอยู่เนาะ
บัดไปเฮือนหมู่ล้างถ้วยล้างชามเป็นหมดนะ
เอาแล
อืม้
ว
นี่มันมาเฮือนตัวเองเป็นหยังบ่เมียนเฮือนแม่ก็บ่เมียนกินละปะ
เฮ็ดบ่เป็น
บัดเฮือนหมู่บัดล้างแล้วสะอาดคักแน่
อืม
หากค่อยเห็นตาค่อยตั้งไปชอมเบิ่ง
อืม อืม
ไปแล้วก็ล่างคักอะไรได้ใส่ตลอกสาไลขึ้นไปเมียนถ้วยเมียนยังขึ้นไปไว้เทิงเฮือนเขาผู้ใด
อืม
นี่จะพอบ่ได้
ย้านหมู่บ่ให้เล่นนำบ่คือ
จังว่าแต่ว่าข่อยเบิ่งข่อยตั้งเบิ่งเขามันข่อยไปชอมเบิ่งเขาบ่เห็นดอกบ่เห็นข่อยดอก
เออ
อย่าว่ายันหมู่ให้ลิ้นบ่ให้หยังนำเนาะ
จังว่าเขาก็มาคิดเบิ่งว่าบัดมานี่มันเฮ็ดคือคักแท้บัดเฮือนตัวเองได้กินชายป่าอยู่หั่น
จังเป็นเนาะแปลกคนเราก็ได้
จนแหกจนเน่า
บัดเฮือนแม่ประกาศสิเมียนก็บ่เมียน
ย้ายแล้วกินเลย
ถ้วยบวงก็เมียนคักกะลีเบิ่งมันเฮ็ด ละเอียดคักกะลี
ต่างคนต่างเป็นเนาะ
ตัวเองว่ามันมักแบบนี้
อืม
ต่างคนต่างเป็นไป
เด้ มักค่อยบ่จักเขาว่าจะว่ามันจะมักเป็นค่อยเขา
คนเฮา
อืม
อืม
บ่มักเป็นค่อยนะไปพุ่นบัดคือว่าเมียนดีบัดมาเฮือนตัวเองบัดกินอยู่ชายป่าอยู่หั่น ยายเบิ่งน้ำเฮือนน้ำชาน คือบ่แม่นเฮือนตัวเองนี่
อืม
มันไปพุ่นกับเฮือนก็บ่ได้ขึ้นนั่งอยู่ตาราง
แม่บอกนะ
อ้าวแฮ่งหนักอะ
กินแล้วเมียนถ้วยเมียนโบงแซ่และล่างอ่อยเอ้ย
นั่นแหละ คือคอย
ไม่ต่อกอกตาน่ะเก็บเมียน
บอก
เสียหญ้าเสียค่า
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดแต่เพิ่นจะเว้า
อืม
จะไปวิทย์มันก็ไปแล้ว
เนาะมันก็ยาแหละ
จะลงเงินแล้วมันก็ลงไปนำนั่นแหละ
อืม
มาขายได้เฮ็ดนะ แน่
ยังสิไป
ข่อยเอามาแกงแล้วข่อยน่ะ ว่านั่นบ่บังก็เต็มบ่อนี่มันคือหยัง บ่ได้ชื่อใดก็หักมานี่
ทำคลิป
เฮ็ดอีหยังน่ะเฮ็
อืม
เฮละโงกโอ้
ดออก
โอ้ยแล้วก็เอาพื้นเก็บมานะได้ถ้วยได้
ย ปลาแบกพื้นมาไว้ให้งัวแดดฝนตกน่ะ
จังแกง
อืม
ไปบ่ได้เห็นได้จ้าเฮ็ดสิไปดอกนะ
โอ้พอแกงได้เนาะเฮ็ดละโงกเนาะ
เฮละโงกครับมันกำลังมันจูมก็มันเป็นไข่นะ
โอ้แกงแซ่บเลยสำนั้น
ผู้ดีกินเนี่ย
ผู้นี้แกงแซ่บด้วยสำนั้น
นี่เอา
คันแม่นมีเด็กน้อยหลายให้มันลื่นในกระโตกนี่เอากระโตกก็ได้
<laughs> ตกหมื่นเลย
ให้กระโตกมัน
มัน แล้วคือเขาว่าเนาะเคยใหม่อะไรก็พอเฒ่านะ
แม่น ก่อนเลย
เฮ็ดได้ไหนเคยไหม
เฮ็ดได้เนี่ย
เอาเคยใหม่นะเนาะไปพอเฒ่าเป็นแกงเฮ็ดละโงกไงนะ
อืม
เอาบ่วงตักมันพอลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาเลยแล้วบ่ได้กินเลยจ้ำ
มันหมื่นเลย
พอเฒ่าบ่ซ้อมเบิ่งเลยนะพอเฒ่า
จับอยู่ตลอด ไปข้าวกินตอนก็บ่ได้
อืม
แน่นี่เด้ว่า
ตะกี้ได้เคยไหมตะกี้
ลูกเคยอยู่นะ เคย
อืม
แต่เคยไหมเดี๋ยวนี้ยันกลุ่มเอาอยู่
ตะกี้ จะโง่จะ โง่จะเงา
เนาะบ่จ้อยเนาะ
อืม แม่น
ก็คือวะ
เคยไหมคือบ่จ้อยนี่ยันกลุ่มสดอยู่หั่นผู้เฒ่าบ่ทัน
บ่ว่าแล้วก็บ่ได้ตักใส่ตักใส่เลยนะข่อย
<laughs>
บ่ได้อายพอได้
คนแตะกี้เนาะก็ว่าแหละ
โอ้ยตะกี้
เฮ็ด
พ่อเฒ่าก็นั่งเบิ่งอยู่หั่นแหละครับเพิ่นเว้าว่า
แม่นเขาก็ได้ยินอยู่นี่นะก็ได้ยิน
เขาก็ บ่ได้ยินดอกก็บ่เห็นดอกครับผู้เฒ่าอันนี้ยินเพิ่นสอน
แม่นได้ยินแต่เพิ่นสอนซื่อๆแต่ว่าบ่เห็น
แล้วก็จำอยู่หั่นแหล้วจนเบิดนั่นแหละ ที่ชดก็บ่กล้าชดว่าในยันผู้เฒ่าเว้า เฮ็ดดอกเดียวน่ะรีบไปกิ้งมาอยู่หั่นแหละมันเหมือนเนาะอยู่ในถ้วยเฮ็ดละโงก
อืม
เลยบ่ได้กินซ้ำเฮ็ดละโงกได้จำแต่น้ำมันหั่น
ก็เลยได้กินแต่น้ำเนาะ
แม่น
บ่ได้กินต่อ
บ่ได้กินตอน
แน่หรือบ่
เออ
สิ้นตัวสิเอาเข้าตู้ได้มันนั่ง
เอาเข้าตู้แล้วแหละแมงวันแห่งหลาย
ตู้มีเงินทั้งหลาย
อืม
เอาเข้าไว้แล้วแหละ
ของนางแตงอ่อนน่ะ
ให้นางแต่ไว้มาให้เพิ่น
เอาเขาไว้ให้เราเพราะว่าเราบ่อยู่
อันนี้ก็ เอาไว้ตู้ก็ได้จะน้อยจังเอาไว้ครัวก่อนเอาเข้าไว้ตู้เอาขี้มันออกก่อนมันสิมันเน่า
อืม แรงบ่แล้วจะได้กินรวมนั่นน่ะ
อันนี้กินรวมนำกันกับเพิ่น
อืม เลย
ก็เพราะว่ามันบ่หลายคนนะก็บ่เพิ่นหมอนั่นก็บ่กินปลาหลานก็ได้
แม่
โอ้
กินแต่หมู
กินแต่หมูปิ้งหมูให้อะไรก็แล้วหมดมือ
กินงัวนี่ยั่วไอ้กินนี่บ่กิน
เออ
อืม
ปลาชีนลาบเป็ดลาบไก่ยังบ่กิน
แต่หมูก็จะปิ้งมันยังว่าโอ้ยปิ้งใส่ขี้เถ้าอีกแล้ว
ดำๆมาให้เบิดหลายครับ
เฮ็ดคือเจ้าบ่อยากมันว่าก็ทอดมีแต่ทอด
ร้านป้าผัดลาวผัด ร้านหลายผัดกินยังก็บ่แซ่บ
อืม
มันหลายคนนี่
มันหลายคนเนาะคนละ
หลาย
แม่น
คนนั้นสดคนนี้สด
แม่นญาติกันกิน
มันแซ่บ
บัดอันนี้ผัดโอ้ยบ่กิน
เลย
แต่ว่าผัดสองคนผัดสมมุติว่าปิ้งกินแล้วก็แล้วไป
คน
อยู่กิน
ของสองเท่านึง
อืม
ก็ว่าพื้นร้านกันดนๆจังมาเทื่อหนึ่ง 2-3 เดือนมายามเทื่อหนึ่งนอนคืนหนึ่งดำคืนแล้วก็เมื่อ
เลย
กินหยังมันก็ บ่เปลือง
แม่น
ของสองคน
ทีแรกก็สิมาให้เจ้าตอก
ทำเอ้ย ทำ
แบบว่าเตียงหั้นนะให้เพิ่นไว้เครื่องไว้ของในอันนั้นให้
หนึ่ง หนึ่ง
<coughs> ได้ดอกบ่ยากดอก
ให้เจ้าตอกเป็นแป้นน่ะนะที่ว่าไว้แบบหมอแหกแต่กระโปะนะสิมาบอกเพิ่น
ตัวเก่ามันตัวใดมันหักเอาออกเนาะ
บ่แบบ คือตั้งเก้าอี้นี่นะหาตอกยาวๆซื่อๆนะช่องแผ่นเรียงกันเฮาสิไว้เครื่องไว้ของแถวนั้นเออ
โดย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 
เออเฮ็ดบอลไว้
คันว่ามีเศษไม้เจ้าก็ตอกไว้ให้นี่เด้อ
ไว้ถ้วยไว้บ่วง
โดยโดยสิว่าให้
เออไว้ถ้วยไว้บวงที่ว่าเฮาเรียนไว้คือเฮาไว้เตียงในเตียง
เออเฮ็ดค่อยเข้าใจอยู่จะเว้า
นั่นแหละฮะอยากให้เจ้าตอกให้
เอาไว้ในเฮือนครัวน่ะบ่
แม่นแม่นแม่น
เออเฮือนครัวน้อยเนาะ
แม่นพอได้ให้เพิ่นไว้หันไว้นี่เฮาว่าเฮาสิมาบอกให้เพิ่นเก็บเคลียร์หอยไว้
แม่นแม่น อืมอืม
มอยสะทรายอะนะผู้ใหญ่แม่เพิ่นเห็นเพิ่นก็
แม่นมันบ่งาม
อยากแม่นมันบ่งามก็เลยอยากบอกเพิ่นแม่น
มันหกมันเหือเนาะอันนี้สะชายไปตัวที่เพิ่นก็บ่คัก
แม่นว่า แขกคนเข้ามาก็มันบ่งามอะนะ
แม่นแหละ
แบบบ่มีตาเพิ่นเนาะ
บ่งามใช่ไหม อืม
ขนาดเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นยังเห็นนี่ <laughs> เฮา
อื ม
อยู่เห็นแล้วของเพิ่นน่ะติดตามอยู่เนาะโอ้ยเพิ่นบ่ติดตามเลย
อยู่ใกล้จำนี่ เฮาอยู่ใกล้ปานนี้ที่บ่เห็นมันเป็นไปบ่ได้ติ
แม่น
ว่านั่นแหละ โอเคเนาะพ่อแพทย์
ตัว
ฮะ
ข่อยสิไปรีวิวเฮือนเบิ่งกัน
จัก นาทีแล้วของพ่อแพทย์
18เลยได้ของเจ้า
โอ้โอเคโอเค
ไวเนาะ ครับจบเข้าใจ
อ่ะ
โอเคเนาะคลิปนี้
โดยโดย
โดยนะขอมขอบใจให้อยู่ดีมีแรงให้โชคให้บานจ้า
ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ โน้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแรง เดี๋ยวผู้ชื่อที่ผู้ชื่อมาให้นี่ก็ขอมขอบใจให้อยู่ดีมีแรง
อวยพรให้
อืม
ผู้ที่เพิ่นผู้แต่งนางแต่งอ่อนกาสาธุให้
ทานมื้อเช้าแล้วข้าวมื้อแลงเด้ อ
โดย
อยู่ดีมีแรงให้
โดย
เช่นกัน
เป็นร่มโพร่มไทรให้แก่ลูกกหลานให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อ
สาธุ
โดย
อยู่ทุกผู้ทุกคนเด้อคือ
สาธุ
สาธุ
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยก็ได้
โดยโดยเนาะ
ขอมขอบใจสาธุถึงผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
โด ย
กว้างให้ทั่วนะ
แม่ใหญ่ใจดีก็ได้สาธุอยู่ดีมีแรงขอมขอบใจ
โด ยโดยสบายด
สาธุ
จ้า
ี
โดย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 
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องไปเบิ่งเฮือนสาวแตงอ่อน
ก็จะไปเบิ่งเฮือนกัน
ป๊าดตัว งามขนาดบาดนี้ โอ้ ออกบ่ได้บ่ทางนี้ โอ้ นี่เด้พี่น้องเนาะเฮือนสาวแตงอ่อนพี่น้องเอ้ยป๊าดตัวงามขนาดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สังกะสีผู้ งามเนาะพี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ด เกาะกระเทิบออกมาอีกนี่คักปานหยังพี่น้องเอ้ย ป๊าดติดตัวคักสามสิอยู่บาดนี้ สาวแตงอ่อนบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปลำหน้ารับจ้างว่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแต่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหละ เป็นกำลังใจให้พ่อน้องแพทย์ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC วัชกุทุกคนเนาะสบายดีและสวัสดี